อืม แต้มนี้ต้องมุดป่ากันเลยทีเดียวครับผม แต้มสามของไอ้สามครับผม ตัวนี้ แต้มนี้ นกป่าคูดูมากครับผม ดูด้วยจะตีนกต่ออย่างเดียวเลยครับผม มีของดีอะไรไหม ดูดูครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับผมแต้มสามครับผมตัวนี้คู สร้อยคอสวยครับผม ดูครับตัวนี้ดู ครับวันนี้ไอ้สามทำได้สามแต้มนะครับผม สามแต้มได้นก นี่ครับผม สามแต้มครับผม นกเข้าวันเข้าพรรษาครับผม ได้เสียงใหญ่ เสียงใหญ่คาลม มีหนุนคูเรียกคู ไปหนึ่งตัวครับผมแล้วก็เสียงเล็ก เสียงเล็กมีคาลมดุดุ อีกหนึ่งตัวครับผม อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวปล่อยครับผม เดี๋ยวปล่อยทีหลังนะครับผมอีกอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวยังไงวันนี้ นี่ก็เที่ยงแล้วครับผม อากาศไม่ดีด้วยเดี๋ยวมีธุระครับผม ต่อได้ครึ่งวันเดี๋ยวต้องกลับไปทำธุระก่อน เดี๋ยวยังไง เจอเจอกัน คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครนะครับผม ส่วนวันนี้ผมสายดำนกเขาใหญ่ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม